สวัสดีค่ะ สจเองค่ะ วันนี้สจจะพามาเก็บ เอ่อ เมล็ด เขาเรียกอะไรกุ้ยช่าย น่าจะเป็นกุ้ยช่าย เอ่อ เอาไว้ทำพันธุ์นะ เอาไว้ปลูกไว้ปีหน้า เนี่ยค่ะ ดอกมันก็ นี่มันแห้งแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เมล็ดมันสีดำๆ โอเค เรามาตัดกันเลย สจก็จะตัดแล้วนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม สวยมากค่ะ สจชอบดอกมันนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสจให้ดูเมล็ดมันเห็นไหม เห็นไหม เมล็ดมันหล่นลงไปนะ เยอะๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวสจจะ ตัดให้หมดก่อนนะ แล้วมาดูกันว่าเราจะได้เยอะแค่ไหน โอเคค่ะ สจก็ตัดเสร็จแล้วค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ โห อันนี้ก็ได้เยอะแล้วนะคะ อ่า แล้ว เมล็ดอันนี้ สจปลูกได้หลายปีเลยค่ะ แต่สจปลูกครั้งเดียวน่ะ น่าจะแปดปีได้แล้วค่ะ อายุยาว อายุยืนยาวมาก สุดยอดจริงๆ อร่อยด้วย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้สจก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ